สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันพุธที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 กับดิฉันยุพาบัณฑิตพุทธิสกุลพร้อมทีมข่าว BOON NEWS ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ผ่านทาง Facebook BOON News YouTube ช่องข่าว BOON News และยังสามารถติดตามรับชมทบทวนได้ใน Zoom 072.com พร้อมทั้งออกอากาศผ่านทางสถานี GPN ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ก่อนที่จะได้ไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ ทางรายการมีธรรมะรวมถึงโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อย่าท้อถอยนะ เราได้ลงทุนปฏิบัติธรรมมาในระดับหนึ่งแล้ว ก็ต้องเดินทางกันต่อไป อย่าให้ผังแห่งความไม่สำเร็จ หรือทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆไม่ตลอดรอดฝั่ง อย่าให้ผังนี้ติดไปข้ามภพข้ามชาติ ต้องเอาผังที่ว่าเราพยายามทำความเพียรอย่างเต็มที่ ถูกหลักวิชา ส่วนผลที่ได้มันได้แค่ไหนก็แค่นั้น ดังนั้นนะคะก็ขอให้เรานั้นได้ทำความเพียรก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะมาที่ข่าวแรกค่ะ ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีเวียนประทักษิณและถวายบาตรผ้าไตรไทยธรรมแด่สามเณรผู้เข้ารับการอุปสมบทในพิธีอุปสมบทสามเณร DCI รุ่นที่ 20 ค่ะ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดพิธีอุปสมบทสามเณรเตรียม DCI รุ่นที่ 20 จำนวน 15 รูป โดยมีสามเณรท่านเจ้าภาพสนับสนุน ผู้ปกครองและสาธุชนเดินทางมาจากต่างจังหวัด ได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบอุโบสถพระไตรปิฎก วัดพระธรรมกาย ซึ่งได้ประกอบพิธีอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย งดงาม ต่างมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมพิธีในวันนั้นจากนั้นเป็นพิธีถวายผ้าไตรบรรลุธรรม และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สามเณรผู้เข้ารับการอุปสมบทเพื่อออกบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เป็นการดำรงไว้ซึ่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้ผ่องใสในการเป็นภาชนะรองรับบุญจากการถวายผ้าไตรแด่สามเณร ตามเสียงเทปนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย และในโอกาสนี้ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรบรรลุธรรม พิธีกล่าวคำถวายกองทุนสนับสนุนการศึกษาพระภิกษุสามเณร พิธีกล่าวคำถวายทุนการสร้างศาสนาทายาท พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้น้อมนำถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่สามเณรผู้เข้ารับการอุปสมบท ในพิธีอุปสมบทสามเณรเตรียม DCI รุ่นที่ 20 ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ท่านเจ้าภาพ และผู้ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงานบวชในครั้งนี้ค่ะ ต่อด้วยพิธีถวายบาตรโดยคณะผู้ปกครองและคณะญาติมิตร ได้ถวายให้แด่สามเณร วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญยิ่งที่ผู้ปกครองรอคอยมานานหลายปีที่จะได้เห็นสามเณรได้บวชเป็นพระภิกษุ ได้สร้างความอิ่มอกอิ่มใจให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง โดยสามเณรทุกรูปได้มีการเตรียมความพร้อม ฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นอย่างดี ในการเข้าพิธีอุปสมบท สำหรับพิธีอุปสมบทในครั้งนี้จัดขึ้นณอุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย ซึ่งพิธีกรรมในวันนั้นเป็นภาพแห่งความงดงาม ที่มีการบังเกิดขึ้นของศาสนทายาทผู้ที่จะดำรงรักษาและสืบทอดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่ใช่เรื่องง่าย ว่ากว่าที่ใครคนใดคนหนึ่งจะตัดสินใจสละจากเพศคฤหัสถ์เข้าสู่เพศบรรพชิต เพราะต้องผ่านการฝึกฝนอบรมตนเองอย่างยิ่งยวด เพื่อเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน และบวชเป็นอายุพระพุทธศาสนาเผยแผ่วิชาธรรมกายค่ะ
ก็มีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเห็นลูกในวันนี้ คือในความเป็นแม่ค่ะ มันรู้สึกปลื้มค่ะ ปลื้มแบบบอกไม่ถูก เวลาที่เห็นหน้าเขา ได้เห็นเขาได้มีความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งจะได้เป็น พระในพระพุทธศาสนา เป็นพระที่ดี และก็คุณแม่ก็ มีความสุขทั้งยายและก็ลุง ทั้งหมดมาด้วยกันค่ะ เขาได้พูดหลายครั้งว่าอยากสืบทอดพระพุทธศาสนา และก็ลูกอยาก เป็นพระที่ดี แล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งอยากให้ทั่วโลกได้รู้ว่าศาสนาพุทธเราเป็นแบบไหน เขาจะเรียนหนักและก็ส่วนมากแล้วก็ทั้งภาษาต่างประเทศ ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะได้เห็นท่าน จะไม่กล้ามองหน้าลูกเหมือนกับมัน มันจุกอะค่ะมันเหมือนแบบว่ามันเป็นความปลื้มแต่ว่ามันพูดออกไม่ได้อย่างงี้ค่ะ ก็คือแค่ได้เห็นแค่นั้นก็คือแบบ มีความสุขมากค่ะ มีความปลื้มและก็ มีความยินดีกับเขา ที่ได้มาถึงจุดนี้
การที่จะได้บวชนี้ไม่ใช่เป็น สิ่งที่ง่ายจะต้องสั่งสมบุญ มากพอสมควรถึงจะได้ มาสู่จุดนี้ได้ ฉะนั้น พวกเรามีโอกาสได้สนับสนุน พิธีกรรมต่างๆเหล่านี้ก็จะได้อานิสงส์ในการ บวชครั้งนี้ปลื้มใจมากที่ได้มา ร่วมงานบวช 15 รูปด้วยกันจากทางสถาบันธรรมชัย สิ่งที่ภูมิใจก็คือเราได้ช่วยกัน สนับสนุนธรรมทายาท เพื่อที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนา แล้วก็ พระเณรที่สถาบัน DCI ของเรานี่บวชเรียนกันอย่างจริงๆนะครับ เป็นการส่งเสริมให้อายุของพระพุทธศาสนาสืบทอดยาวนานต่อไปนะครับ เป็นสิ่งที่ควรจะได้รับการสนับสนุนจากทุกๆส่วนในประเทศนะครับ
พอเห็นภาพวันนี้ว่า จากสามเณรตัวน้อยนะคะ แล้วก็บวชยืนยาวมาจนถึง บวชพระในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่จะประคับประคองตัวมาได้ เพราะฉะนั้นพอเห็นแต่ละท่านแล้ว มีความปลื้มปิติมากก็เลยอยากที่จะ สนับสนุนให้ท่านเนี่ยอยู่เป็นพระแท้ แล้วก็ได้มาถวายบาตรกับถวายพระไตรวันนี้เป็นปลื้มมากๆเลย เห็นภาพวันนี้แล้วงดงามมากเลยค่ะ ผู้ปกครองพ่อแม่ทุกท่านก็ปลื้มปิติกับ ลูกเณรที่จะได้บวชเป็นพระในวันนี้ที่รอคอยมานานแสนนานและก็เอาบุญมาฝากทุกท่านทั่วโลกด้วยนะคะ ปลื้มมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันสนับสนุนในเรื่องปัจจัย4เพื่อให้ท่านเนี่ยได้สะดวกสบายในเรื่องของการที่จะศึกษาในเรื่องของภัตตาหารปานะนะคะ ในเรื่องของความเป็นอยู่ที่ท่านจะได้ มีแรงกายแรงใจ ที่จะอยู่เป็นอายุของพระพุทธศาสนาตลอดไป
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีตักบาตรพระในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีตักบาตรในวันอาทิตย์ต้นเดือน ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรแจ่มจันทร์ศรีคุณ และกัลยาณมิตรพันเอกธนาลิ้มธนากุล และครอบครัว เป็นประธานในพิธีตักบาตรพระ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีตักบาตรก็ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับท่านประธานบุญพิธี และพุทธศาสนิกชนที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เมตตาแปรแถวเพื่อรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน ซึ่งพิธีตักบาตรพระในครั้งนี้ได้ถือเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง สืบสานอริยประเพณีในการทำบุญตักบาตรให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป นอกจากนี้ยังเพื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว ให้พ่อแม่ลูกมีกิจกรรมที่สร้างความอบอุ่น โดยมาสร้างบุญใหญ่ทำทานร่วมกัน นอกจากนี้การตักบาตรยังเป็นอริยประเพณีสืบต่อกันมา ถือว่าเป็นการให้กำลังแก่พระภิกษุสามเณร เป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนานำมาซึ่งสันติสุขอย่างแท้จริง และเป็นการรวมพลังเป็นหนึ่งของพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ ชุมชนสันติสุขเบตงจังหวัดยะลาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระเดือนพฤษภาคมค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ต้นเดือน ชุมชนสันติสุขเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา นำโดยกัลยาณมิตรธรรมพร ประมวลโกศลยุทธ พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายและชาวไทยเชื้อสายจีน ที่นับถือพระพุทธศาสนา พร้อมด้วยบุตรหลาน ได้ร่วมกิจกรรมงานบุญ โดยการร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรม สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พร้อมทั้งร่วมรับชมกิจกรรมงานบุญต่างๆที่ทางวัดพระธรรมกายได้จัดขึ้น ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ซึ่งการจัดกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่ชาวพุทธ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ทั้งยังเป็นต้นแบบที่ดีแก่บุตรหลานและเยาวชนในอำเภอเบตงอีกด้วยค่ะ เช่นเดียวกันกับที่ธุดงคสถานอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศูนย์ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานอุดรธานี อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ นำโดยพระมหาด็อกเตอร์สุพล สุภโล ปริญญาธรรม 9 ประโยค ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานีเป็นประธานสงฆ์ได้นำคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาด ก่อนที่จะร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรนคร และกัลยาณมิตรอภินันท์หมีวิเชียร เป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย พิธีนำกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรจักรพงษ์ชัยยภักดี และกัลยาณมิตรมานิตเมาราศี เป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรวิชิตชัยเลิศ เป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ นอกจากนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เพราะพิธีบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่ที่ใน1ปีมีเพียง 12 ครั้ง เป็นบุญใหญ่สร้างบารมีตามติดตามมหาปูชนียาจารย์ ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ซึ่งพิธีกรรมดำเนินไปอย่างเรียบร้อย ยังความปลื้มปิติแก่ผู้ร่วมงานบุญทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ชมคะไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ ที่วัดพระธรรมกาย DC ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ทั้งยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรสิริเพนประมูลทรัพย์ และกัลยาณมิตรสุธิดา วรวุฒิพุทธิพงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรดารัตน์แสงอรุณ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัฒน์และกัลยาณมิตรรวินชินวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญรักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธ โดยมีกัลยาณมิตรพัฒนพงศ์และกัลยาณมิตรสุริสาพุ่มทิม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองทุนรมณียารามมหาปฏิสังขรณ์ โดยมีกัลยาณมิตรสว่างจิต กัลยาณมิตรเอ็ดเวิร์ดแม็กไกวร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้ง 5 คณะ และสาธุชนก็ได้น้อมถวายปัจจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ เช่นเดียวกันกับที่วัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดค่ะ พิธีกรรมภายในงานเริ่มขึ้นด้วยคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและบทรัตนสูตร ก่อนที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้ร่วมกันถวายพวงมาลัยมะลิ และจุดประทีปบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันจุดประทีปและปิดทองดวงแก้วบรมจักรพรรดิ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยประธานคือครอบครัวอัลเลน พิธีทอดพระป่าสหวาระเดือนเกิด โดยประธานกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรบุญยู รุผักชี และกัลยาณมิตรอรินรัชนีใจปิ่น พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาท ทั้งยังได้มอบของที่ระลึกแก่เจ้าภาพสหวาระเดือนเกิด ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดพระธรรมกายบอสตันค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำโดยพระสิปภาส พรหมสโร ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ประกอบด้วยพิธีกล่าวคำถวายประทีปแสงสว่าง โดยมีประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรธีรเดช เวทนากร และกัลยาณมิตรพรณี มณีเพชร จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ อีกทั้งยังได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอรรถพร เรืองธรรมกิจ และครอบครัว ต่อด้วยพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดพระธรรมกายบอสตัน โดยประธานนำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพรสังวรและครอบครัว พร้อมกันนี้ท่านประธานและสาธุชนก็ได้อัญเชิญผ้าไตรวางบนแท่นผ้าป่า ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์จะได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญซื้ออุปกรณ์ถ่ายทอดสื่อธรรมะ โดยมีประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพรสังวรและครอบครัว ส่วนพิธีถวายกองบุญหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยมีประธานนำกล่าว คือกัลยาณมิตรวชิระ กัลยาณมิตรสุนันท์แสงทองและครอบครัว พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ โดยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่ายานพาหนะครั้งที่1ค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิยาโน เป็นประธานนำประกอบพิธีกรรม โดยในภาคเช้าทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายรัตนบุปผามหามงคล โดยสาธุชนได้อัญเชิญรัตนบุปผามหามงคล เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี พร้อมทั้งได้น้อมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นกัลยาณมิตรเครี นิชิคาวะได้นำกล่าวคำถวายรัตนบุปผามหามงคล ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรการดาอาราบะ และกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มัสดะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ต่อมากัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต และกัลยาณมิตรชาริสามิตะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต และกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ค่ะ ภาคสายคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมการปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ต่อด้วยพิธีมุทิตาพระอาจารย์ ผู้มาปฏิบัติศาสนกิจ โดยมีกัลยาณมิตรแก้วตาสุมิดะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำมุทิตา พระอาจารย์สราวุธ ญาณสโร และพระอาจารย์อมรินทร์ สันติธรรมโม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ต่อด้วยกิจกรรมจับฉลากของขวัญบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งมอบของรางวัล ในโครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และรับชมสื่อประมวลภาพงานบุญต่างๆ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ภาคบ่ายพระอาจารย์ดำรงเกียรติ จิรโสธิโก ท่านประธานสงฆ์โดยสาธุชนได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนทอดผ้าป่ายานพาหนะครั้งที่ 1 โดยมีกัลยาณมิตรการดาอาราบะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่ายานพาหนะครั้งที่ 1 จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวให้โอวาทและให้พรแก่สาธุชนทุกท่านผู้ที่มาร่วมงาน หลังจากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปและถวายดอกไม้ บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร เป็นกตัญญูบูชา ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น ซึ่งทุกท่านต่างมีความสุขที่ได้สั่งสมบุญ สร้างกุศลให้กับตนเองในครั้งนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสร้างวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน สาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปและอธิษฐานจิต โดยมีกัลยาณมิตรสวนีปิ่นเพชร และกัลยาณมิตรเดนิเอลซิสสัน เป็นประธานจุดประทีปโคมเอกพิเศษสุด จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ทั้งยังได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่า สร้างวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ ประจำเดือนพฤษภาคม โดยมีกัลยาณมิตรมิเชล และกัลยาณมิตรริชาร์ดวิลเลียม เป็นประธานผ้าป่า ส่วนพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรสวนีปิ่นเพชรเป็นประธาน ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญบูชาข้าวพระในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญจาก ทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ Boonnews ก็มี 10 อันดับท็อป 10 ของการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และยอดสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ จะมีพื้นที่ไหนที่ติดอันดับท็อป 10 กันบ้างไปติดตามรับชมกันค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 17 อันดับ 4 นครหลวง 5 อันดับ 5 นครหลวง 6 อันดับ 6 นครหลวง 9 อันดับ 7 นครหลวง 12 อันดับ 8 นครหลวง 16 อันดับ 9 นครหลวง 11 อันดับ 10 แก้วภูธร 8 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 3 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 4 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 5 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ 6 จังหวัดชลบุรี อันดับ 7 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ 8 จังหวัดกาญจนบุรี อันดับ 9 จังหวัดเชียงราย และอันดับ 10 จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกที่เลยนะคะ ที่ได้สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร แล้วก็ส่งยอดกันเข้ามาค่ะ คุณผู้ชมคะ และต่อจากนี้ไปเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร โดยยอดสวด 5,399,999,999 จบ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ตรงกับวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สวดแล้วก็อย่าลืมส่งยอดกันมาด้วยนะคะ ที่ www.forbrighterworld.com ค่ะ ข่าวต่อมานะคะ ขอเรียนเชิญการสร้าง ปัญญาบารมีค่ะ ด้วยการร่วมถวายหนังสือธรรมะในวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ณ บ้านแก้วเรือนทอง คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ คุณผู้ชมคะและอย่าลืมติดตามข่าวสารธรรมะ และข่าวสารงานบุญของทางวัดพระธรรมกาย ได้ที่ช่องทาง LINE OA ของวัดพระธรรมกาย ที่ @ดัมมคายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ว่าวัดพระธรรมกาย หรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BOONNEWS ได้นำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวสารในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สติมะโตสุเวไสโย คนมีสติย่อมดีขึ้นทุกวัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ